ผมชื่อจัน เป็นเกษตรกรชาวลาวที่เดินทางข้ามฝั่งไทยลาวอยู่เป็นประจำ บนสะพานมิตรภาพไทยลาว ผมเดินทางเที่ยวไปเที่ยวมาหลายเทื่อ เพื่อไปเรียนรู้เรื่องเกษตรทฤษฎีใหม่ที่ฝั่งไทย เพื่อนำมาพัฒนาใช้ส่งเสริมการเกษตรบนแผ่นดินลาว บ่ว่าที่ใด ภายใต้ดวงตะเว็นนี้ พระเมตตาของพระมหากษัตริย์ของชาวไทย นั้นสั่งแผ่ขยายไกลกว้างเสียเหลือเกิน ผมยังจื่อได้ มื้อที่พระองค์เสด็จมาเปิดสะพานมิตรภาพไทยลาวร่วมกับนายหนูฮัก ภูมิสวรรค์ประธานประเทศ สะพานแห่งนี้บ่ได้นำมาเพียงสายสัมพันธ์อาเซียนที่ดี แต่นำความรู้มากมีด้านการเกษตรจากฝั่งไทยมายังถิ่นลาว
ພະນະທ່ານໄກສອນ ພົມວິຫານ ອະດີດປະທານປະເທດສາທາລະນະລັດປະຊາທິປະໄຕປະຊາຊົນລາວ ມີອັກສອນສານກາບບັງຄົມທູນ ຂໍພະລາຊະທານຄວາມຊ່ວຍເຫຼືອຈາກພະບາດສົມເດັດພະເຈົ້າຢູ່ຫົວ ໃຫ້ກໍ່ຕັ້ງສູນພັດທະນາ ແລະ ບໍລິການດ້ານການກະເສດຫ້ວຍຊອນຫ້ວຍຊົ່ວ ເມືອງນາຊາຍທອງ ນະຄອນຫຼວງວຽງຈັນ.
ตั้งแต่มื้อที่ผมได้ดูโทรทัศน์มื้อนั้น ผมตั้งใจว่า ผมสิไปเรียนรู้สิ่งที่พระองค์ทรงสอนไว้ให้ได้ เป็นความภูมิใจของชาวลาว ที่เฮามีศูนย์การเรียนรู้แห่งนี้ ที่มีความร่วมมือจากเจ้าหน้าที่ของประเทศลาว และเจ้าหน้าที่ของประเทศไทย
เป็นโครงการพัฒนาแห่งแรกที่จัดตั้งขึ้นในประเทศสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว ซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้พระราชทานให้จัดตั้งเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด โดยมีพระราชดำรัสว่าที่ลาวแห่งนี้ให้จัดตั้งเป็นศูนย์พัฒนาเลยไม่ต้องศึกษาแล้ว เพราะว่าที่ประเทศไทยได้ศึกษาจนได้ผลเป็นที่น่าพอใจแล้ว
คำว่าพอมีพอใช้หรือพออยู่พอกิน ก็คือพอเพียง ตามแนวพระราชดำริของพระเจ้ามหาชีวิตไทย ซึ่งหลายๆประเทศก็รับรู้และนำไปใช้อย่างทั่วถึง เช่นประเทศเลโซโท ประเทศอัฟกานิสถาน ก็ได้ความรู้จากโครงการหลวงของพระองค์ ในด้านการผลิตพืชเมืองหนาวเพื่อทดแทนฝิ่น ในพื้นที่ทุรกันดารของเมืองมุกจานประเทศซูดาน ก็ได้รับการฟื้นฟูด้านกสิกรรม โดยเฉพาะประเทศภูฏานก็ได้นำเอาแนวพระราชดำริพอเพียงนี้ไปใช้ นั่นคือความภูมิใจของพวกเรา ได้ยึดถือแนวทางของพระองค์ท่าน มานำใช้ได้อย่างประสบผลสำเร็จอยู่บ่อนนี้
ที่นี่เนี่ยนะรายล้อมด้วยหมู่บ้านเป้าหมาย เก้า หมู่บ้าน ที่มีการสร้างครอบครัวตัวแบบ โดยการรับผู้ยากไร้ไม่มีที่ทำกินของตัวเอง มาใช้ประโยชน์จากโครงการ ทั้งเรียนรู้เกษตรกรรมแผนใหม่ และจัดสรรให้ที่ทำกินในพื้นที่โครงการ มีการพัฒนาแหล่งน้ำ โดยสร้างอ่างเก็บน้ำห้วยซอน ซึ่งสามารถส่งน้ำครอบคลุมพื้นที่การเกษตรกว่า สามพัน ไร่ ส่งผลให้ผลผลิตเพิ่มขึ้นทั้งข้าวนาปีและข้าวนาปรัง
เป็นหยังชาวนาแฮ่งเฮ็ดนาแฮ่งจนลงจนลง
ก็เพราะมีแต่เฮ็ดแต่นา บ่ฮู้ค่าของน้ำ บ่ฮู้ค่าของ เอ่อ ดิน อยากฮู้ได้ก็ต้องฮู้จักเรื่องการเลี้ยงสัตว์ เรื่องการประมง เรื่องการปลูกพืช ฮู้แล้วก็บ่ให้เก็บไว้ ต้องบอกผู้อื่นต่อแด่
คันพระองค์บ่สอนเรื่องนี้ มื้อนี้พี่น้องชาวลาวในพื้นที่หมู่บ้านเป้าหมายเก้าหมู่บ้าน ก็คงบ่ได้อยู่ดีกินดีขนาดนี้ นี่เฮาเปิดอาเซียนแล้ว สิอิ่มนำกัน หรือสิอดนำกันเพราะบ่แบ่งปันกัน
พระเจ้ามหาชีวิตไทย พระองค์นี้มีสายตาอันกว้างไกล และเข้าใจถึงปัญหาความทุกข์ยาก บ่เพียงแต่ในประเทศของพระองค์ แต่หมายถึงปัญหาที่เกิดขึ้นกับมวลมนุษยชาติ
ในวันข้างหน้าจะได้นำแนวคิดปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาเผยแพร่ให้ทุกคนทุกเชื้อชาติ ได้มองเห็นถึงความสำคัญและร่วมกันปฏิบัติ แต่ก่อนที่พระองค์จะนำแนวคิดในการพัฒนาใดไปสู่ประชาชน ทรงมีหลักในการทรงงานด้วยการเข้าใจเข้าถึงและพัฒนาเป็นเบื้องต้น
แผ่นดินไทยอบอุ่นด้วยพระเมตตาในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่ทรงผ่านมายังประชาชนชาวลาวให้ได้ร่มเย็น เปรียบดังดวงตะเว็นที่ส่องแสงแห่งการพัฒนา สร้างความสุขให้กับประชาชนทุกเชื้อชาติศาสนาได้อยู่ร่วมกันอย่างสันติสุข จากนี้ไป พวกเฮาสิสร้างสายสัมพันธ์ระหว่างสองประเทศ ประหนึ่งสะพานที่เชื่อมกันด้วยคำมั่น